วันนี้เราจะพามาดูคอนโดห้องมุม เลขมงคลที่โครงการแอททรีพิษณุโลกกันค่ะ หมายเลขห้องนี้นะคะ นั่นก็คือ 99/9 ค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องนะคะอยู่ที่ 37.44 ตารางเมตรค่ะ ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและห้องรับแขกค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้เข้าพักอาศัยที่คอนโดนี้ค่ะ มีส่วนกลางของคอนโดที่สามารถใช้บริการได้เลย เช่น สโมสรและสระว่ายน้ำค่ะ บรรยากาศโดยรอบของคอนโดนะคะ ก็ร่มรื่นค่ะ และมีหน่วยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ คอนโดแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน เช่น สนามบินพิษณุโลก โรงพยาบาลพิษณุเวช โรงพยาบาลพุทธชินราช โรงเรียนโรจนวิทย์ 7-11 โลตัสโกเฟรช และ Mr.DIY ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคอนโดแห่งนี้ สามารถติดต่อได้ที่ Line Official @ERA พิษณุโลก มีแอดด้วยนะคะ และใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ